ปัดไม่ได้ทำหน้าเปลี่ยนเพราะเมคอัพ ไอซ์ ปรีชญา อวดหุ่นไร้ไขมัน วัย 32 ปี เปิดอาชีพใหม่ ฝีมือไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่สวยเก่งครบเครื่องสุดๆ อีกคนของวงการบันเทิงสำหรับไอซ์ ปรีชญา วัย 32 ปี ที่เล่นละครก็เก่งร้องเพลงก็ได้ เรื่องออกกำลังกายก็เลิศ ส่วนความแซ่บก็ไม่เป็นสองรองใครมากความสามารถสุดๆ แต่ล่าสุดทำเอาหลายๆคนตะลึง ถึงกับต้องยกนิ้วให้เลย เมื่อไอซ์ ปรีชญามีอาชีพใหม่อีกทาง นอกจากการเป็นนักแสดงกับการเป็นช่างสัก ซึ่งได้โพสต์คลิปสั้นๆ ขณะที่กำลังสักพร้อมแคปชั่นว่า ล่าสุดเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการอย่างหญิงแย้ นนทพรเข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเก่งมาก และนอกจากนี้ก็มีแฟนๆของสาวไอซ์เข้ามาคอมเมนต์ชมว่าเก่งจังเลยค่ะ มีอะไรที่ทำไม่ได้บ้างไหมคะ ซึ่งก่อนหน้าไอซ์ ปรีชญาเมินใส่ดราม่า คนไม่เชื่อหน้าเปลี่ยนเพราะการแต่งหน้า ลั่นหน้าอย่างนี้แหละที่หาเลี้ยงครอบครัวทุกคนล้วนมีช่วงเวลาแย่ๆ ชีวิตมันสั้นให้แต่สิ่งดีๆกันดีกว่า โดนกระแสดราม่ามาหนักมากหลังจากที่ไอซ์ ปรีชญาออกมายืนยันว่าไม่ได้ทำหน้าแต่สาเหตุที่หน้าเปลี่ยน เป็นเพราะโตขึ้นและการแต่งหน้าแต่ดูเหมือนโลกโซเชียลจะไม่เชื่อและวิจารณ์เจ้าตัวกันสนุกปาก ไอซ์โชว์ความสตรอง โพสต์รูปพร้อมยันหน้าแบบนี้แหละที่หาเลี้ยงครอบครัวและไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจไอซ์ในทุกๆเรื่องนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ก็ขอบคุณนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือเราเป็นแค่คนธรรมดา มนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยู่ในโลก สิ่งที่สำคัญสำหรับเราคือครอบครัวและความรักจากคนรอบข้างมองมองไปรอบตัว โลกเราทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่รู้จะอยู่บนโลกนี้อีกนานเท่าไหร่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีพรุ่งนี้อีกไหมหลายครั้งที่ท้อและเหนื่อย แต่พอหันไปหาคนที่รักและเข้าใจ ก็จะอยู่ได้ทุกคนล้วนมีช่วงที่แย่และช่วงที่ดี โลกหมุนได้ด้วยความรักความเข้าใจ กำลังใจสิ่งดีๆที่ส่งต่อกันไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำเชื่อเถอะว่า ชีวิตคนเรามันสั้นมากดีๆกันไว้เถอะค่ะแล้วไอซ์ ปรีชญาที่หน้าตาแบบนี้ล่ะคะที่หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว จงภูมิใจเถอะค่ะถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ